เจริญพร ใครบ้างที่เจอปัญหาชีวิตบ่อยๆ มีเรื่องวุ่นวาย เกิดขึ้น ไม่เว้นแต่ละวัน หรือมีเรื่องปวดหัวเข้ามานู่นนี่นั่นสารพัด ทราบไหมว่าสาเหตุสำคัญ ของเรื่องนี้เกิดจากอะไร วันนี้พูดถึงสาเหตุสำคัญของชีวิตที่มันเต็มไปด้วยปัญหา เจริญพร สาเหตุสำคัญของการใช้ชีวิตแล้วมีปัญหาบ่อยๆ นั่นก็เพราะว่า ขาดสิ่งหนึ่งที่สำคัญ ท่านเรียกว่า วิสัยทัศน์ คือการมองอะไรไกลๆ ซึ่ง การมองไกลๆมันทำให้เราเห็น ไกลใช่ไหม ไกลในนี้ไม่ได้หมายความว่า ระยะทางนะ มันหมายถึงระยะเวลาข้างหน้า และถ้าเราขาดวิสัยทัศน์คือการมองไม่เห็นภาพอนาคตข้างหน้า หรือมองแบบคลุมเครือไม่ชัดเจน มันก็จะ ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างสเปะสปะ ก็เลยพัง วันนี้พูดถึง10หัวข้อ วันนี้พูดถึง10หัวข้อ ว่าถ้าขาด วิสัยทัศน์แล้ว ชีวิตจะพัง10ประการอย่างไรบ้าง ประการแรกเลยสำหรับคนที่ ขาดวิสัยทัศน์ เมื่อไม่มีวิสัยทัศน์ ก็ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน คือไม่รู้ว่าจะไปถึงไหน จะไปเจออะไร หรือไม่ได้มีเป้าหมายที่เป็นผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการชัดเจน เช่นบางคนบอกว่าอยากรวย รวยแค่ไหน รวยแบบไหน หรือ รวยไปทำไม บางคนอยากมีชื่อเสียง ถามว่าชื่อเสียงด้านไหนล่ะ ชื่อเสียงระดับไหนล่ะ บางคนอยากเก่ง เก่งด้านไหน บางคนอยากเป็น นักกีฬาใช่ไหม นักกีฬาระดับไหน ยังไง คนไม่มีวิสัยทัศน์เนี่ย ก็จะ มีเป้าหมายที่คลุมเครือ หรืออาจจะไม่มีเป้าหมายเลย ทำไปเรื่อยๆ ทำไปส่งๆ การไม่มีเป้าหมายก็จะไม่มีแรงจูงใจในการลงมือทำ ทำเท่าที่จำเป็น ทำเท่าที่มีคนบังคับให้ทำ เหมือนเด็กนักเรียนที่ไม่ตั้งใจเรียน เพราะมันไม่รู้จะเรียนเพื่ออะไร มองไม่เห็นอนาคต แน่นอนเราไม่รู้อนาคตถูกไหม แต่เราสามารถกำหนดอนาคตของเราได้โดยการวางเป้าหมาย เพราะเรามองว่าอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า แล้วก็จะทุ่มเท มุ่งมั่น ยกตัวอย่างเช่น ใครสักคนมีความฝันจะเป็นวิสัญญีแพทย์ คือเป็นคุณหมอที่จะทำหน้าที่วางยาสลบเวลามีการผ่าตัดใช่ไหม เขาก็จะมุ่งมั่นก็จะตั้งใจ เขาอาจจะได้เป็นวิสัญญีแพทย์นะ หรืออาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ แต่ระหว่างทางตอนนั้นเขาจะขยันจะตั้งใจจะมุ่งมั่น นั่นเพราะมีเป้าหมายชัด อันนี้คือคนที่มีวิสัยทัศน์ ประการที่สอง เพราะอนาคตเรารู้ไม่ได้ คนที่มีวิสัยทัศน์เขารู้เรื่องนี้ดี เพราะนั้นก็จะมีแผนสำรองไว้ คือถ้าไม่ได้ตามนี้ ก็จะเอาไงดี เช่น ถ้าสอบแพทย์ไม่ติด ทางนั้นที่ตั้งใจแล้วเนี่ยนะ อยากจะเป็นวิสัญญีแพทย์อย่างเงี้ย พยาบาลได้ไหม บุรุษพยาบาลได้ไหม หรือเป็น ช่างเทคนิคการแพทย์ได้ไหม เป็นแพทย์ด้านอื่นได้ไหม ที่ไม่ใช่วิสัญญีแพทย์ หรือทำงานด้านอื่นไปก่อนแล้วมาสอบใหม่ในปีถัดไปได้ไหม ก็จะมีแผนสำรองรองรับไว้ เพราะเราไม่รู้อนาคต คนที่ทำอะไรแบบไม่มีแผนสำรอง เพราะเขา ไม่ได้คิดว่า บางทีอาจจะไม่เกิดตามนั้นไง ก็ทำแบบส่งๆทำไปแบบเรื่อยเปื่อยทำแบบดำน้ำไปอ่ะ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็เลิกทำอย่างนี้เป็นต้น เพราะไม่มีวิสัยทัศน์ คนที่มีวิสัยทัศน์เขาจะมีช้อยให้เลือก แม้ในสถานการณ์จริงมันดูไม่มีช้อยใช่ไหม แต่เมื่อมันไปถึงทางตัน เขาก็มีช้อยให้ เพราะเขาวางแผนเผื่อความเสี่ยงไว้แล้ว ส่วนคนไม่มีวิสัยทัศน์ก็จะไม่มีวันวางแผน หรือไม่มีการวางแผนล่วงหน้า ก็ใช้ชีวิตในแบบที่มันไม่มีแผนนี่แหละ มีเงินก็ลงทุนหมดหน้าตัก มีความรักก็ทุ่มเทเขาหมดใจ มีอะไรก็ ทำมันสุดๆ แต่พอล้มมา มันก็ไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ แต่คนที่มีแผนสำรองรองรับไว้ ในแต่ละด้านก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตต่อไปได้ แม้จะมีปัญหา แม้จะมีเรื่องเลวร้าย แม้มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ประการที่3 คนที่มีวิสัยทัศน์ ก็จะรู้จักการทำหน้าที่ของตัวเอง แต่ไม่ใช่เป็นการทำในแบบที่ ต้องให้ใครมาบอก ต้องให้ใครมาบังคับ เพราะเขารู้อยู่ว่า ถ้าเขาจะขยายตัว หรือเขาต้องการพัฒนาชีวิตเนี่ย มันต้องขยายความรับผิดชอบหรือหน้าที่ตัวเองไปด้วย ถ้าอยากจะโตอยากจะก้าวหน้า แต่มีความรับผิดชอบเหมือนเด็กอนุบาล ที่ต้องให้พ่อแม่ป้อนข้าวให้ แต่งตัวให้ หรือจัด เอกสารการเรียนการสอนให้ เรียกว่าคอยบริการทุกๆอย่างอย่างเงี้ย หรือบางทีอาจจะให้สอนการบ้านให้ <laughs> คงไม่ก้าวหน้าถูกไหมคนที่จะก้าวหน้า เพราะมีวิสัยทัศน์เนี่ยเขาจะมี การขยายหน้าที่ความรับผิดชอบ ใช่ไงหลายๆเรื่องในชีวิตเขาอาจจะให้คนอื่นทำแต่เขารู้ว่าอะไรที่เขาควรทำอะไรที่เขาทำได้ดี อะไรที่เขาจะขยายตัวต่อไปได้อันนี้คือสิ่งที่คนมีวิสัยทัศน์ จะ ตัดสินใจขยายออกไป ประการที่4คนมีวิสัยทัศน์เขาจะมองเห็นว่า ความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเขาจะซื่อสัตย์ ให้คำพูดใครไว้ รับปากใครไว้ ก็ทำตามนั้น หรือ มีใครบางคนคาดหวัง ที่จะให้เขาทำอะไรบางอย่างให้เขาก็จะขวัญขวายทำ เรียกว่าไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เรียกว่าไม่ใช้อุบาย ที่ไม่ชอบธรรม ในการดำเนินชีวิตการไปหลอกลวงคนอื่นเนี่ยเป็นคนที่ มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์นะ เมื่อหลอกคนนั้นคนนี้ไปแล้วสุดท้ายตัวเองก็อยู่ไม่ได้ไหมก็ต้องหนีจากตรงนั้นหนีจากสังคมนั้น เพราะไม่มีใครไว้วางใจถ้าอยากจะอยู่ตรงไหนยาวๆหรืออยากเจริญก้าวหน้าความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นเรื่องที่สำคัญ และจะ ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจก็ต่อเมื่อเรามีความซื่อสัตย์ คนมีวิสัยทัศน์จึงซื่อสัตย์ ประการที่5คนที่มีวิสัยทัศน์เขารู้เนี่ยว่าเป้าหมายเขาไปตรงไหน อะไรที่ชวนให้เขาไปนอกทาง เป็นความบันเทิงความสนุกสนาน สิ่งบำรุงบำเรอต่างๆเขาจะตัดเขาจะลดลง ถ้าเขารู้ว่าเขาจะเป็นนักวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยหรือเขาคิดเขามีเป้าหมายจะเป็นนักวิ่งมาราธอนอะไรบ้างล่ะที่เขาต้อง ปล่อยวาง ที่จะไม่ทำมัน การดื่มการเที่ยวใช่ไหม ถ้าเขาหวังจะเรียนให้จบการไป มั่วสุม กับยาเสพติดกับการพนัน กับเรื่องชู้สาวต่างๆเป็นสิ่งที่ขวางทางในความสำเร็จตรงนั้นเขาก็จะไม่เอาก็จะไม่ยุ่งถูกไหม และนั่นคือคนที่ มีวิสัยทัศน์จะข่มใจตัวเองได้ ประการที่6คนมีวิสัยทัศน์ นอกจาก ข่มใจตัวเองได้แล้วก็จะอดทน ถูกยั่ว ให้โกรธ ถูกทำให้ต้องเจ็บใจ หรือ ชวนให้หงุดหงิดอย่างเงี้ย เพราะเห็นแก่อนาคต ข้างหน้าเขาก็ข่มใจ อดทนนะอดใจไว้ไม่โกรธแม้โกรธก็ไม่แสดงอาการ ไม่ไปทำร้ายคนอื่น ไม่ไป แสดงความโกรธให้ปรากฏเรียกว่า อดทน บางทีงานมันหนักก็ต้อง ทำก็ต้องตั้งใจจะเอาความสบายเป็นที่ตั้งอย่างเดียว ก็จะหาโอกาสเจริญได้ยากเพราะฉะนั้นคนมีวิสัยทัศน์จึง เต็มใจที่จะอดทน กับงานหนักกับปัญหาหนักๆกับงานที่ตรากตรำ กับความเจ็บใจ เพราะเขามองถึงผลลัพธ์ในอนาคต ประการต่อมา คนที่ มีวิสัยทัศน์จะรู้ว่าความสัมพันธ์กับผู้คนสำคัญมากการมีน้ำใจแก่กัน การเสียสละให้แก่กันจำเป็น เขาจะเป็นคนมีน้ำใจมีความเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพราะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนอะไรอะไรก็เป็นไปได้ นั่นคือทำให้เขามีความ เสียสละ และอันต่อมาคนที่ มีวิสัยทัศน์จะรู้จักการให้อภัย ผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็ให้อภัยคนอื่นได้ หรือตัวเราเองผิดพลาดก็ให้อภัยตัวเองและไปขอโทษขออภัยคนที่เราไปล่วงเกินหรือทำเรื่องแย่ๆลงไป คือยอมรับผิดได้ไม่ยากและให้อภัยคนอื่นได้ง่ายเพราะรู้อยู่ว่า ความผิดเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร ความเข้าใจผิดการทำงานผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเขาจะยอมรับเรื่องนี้ได้ไม่ยาก ประการต่อมา คนที่มีวิสัยทัศน์จะมีพลังใจในการทำนู่นทำนี่ทำนั่นคือเหมือนอยู่ไม่สุขอ่ะ <laughs> จะมานั่งเฉื่อยชาไปวันๆไม่ทำนู่นไม่ทำนั่นก็จะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไร้ประโยชน์เพราะมันรู้ว่าอะไรควรทำอะไรต้องทำอะไรที่จำเป็นต้องทำ เขามองออกว่าชีวิตเขาจะก้าวหน้าก็ต่อเมื่อการลงมือทำเท่านั้นไม่ใช่ก้าวหน้าจากการคิดเอาไม่ใช่ก้าวหน้าจากการที่วันๆอยู่เฉยๆ เสพสุขไปวันๆคนมีวิสัยทัศน์จะกระตือรือร้น ประการสุดท้าย คนมีวิสัยทัศน์จะมีความมั่นใจตนเองแต่ถ้าไม่มีวิสัยทัศน์ก็จะไม่มั่นใจก็อยู่แบบหวาดหวาดอยู่แบบกลัวๆอยู่แบบเอาตัวรอดไปวันๆไม่กระตือรือร้นไม่ขวนขวายทำอะไร แล้วก็กลัวเหลือเกินที่จะแบบเจอการเปลี่ยนแปลง แต่คนมีวิสัยทัศน์ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดมันก็เกิด สู้ พร้อมจะปรับตัวพร้อมจะรับมือกับทุกๆสถานการณ์ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าชีวิตมันไม่แน่นอน ฝากท่านทั้งหลาย อย่าลืมวิสัยทัศน์มองให้ไกล ตั้งเป้าหมายให้ชัด แล้วชีวิต เราจะมีความหมายในเชิงบวก ชีวิตเราจะมีคุณค่า ชีวิตเราจะมีความสุข และมีความก้าวหน้าทั้งในภพนี้และภพหน้า เจริญพร